โอเค ก็ เมื่อกี้จะมาชี้แจงนิดนึงสำหรับ quest สงกรานต์ใช่ไหม ก็เมื่อกี้มันเป็นคล้ายๆกับกิจกรรมเล็กๆที่ แบบว่าไม่ให้ใครเขารู้ ก็คือเมื่อกี้เนาะก็ถามไปเล่นๆแหละว่ามีใครสนใจจะให้ทำ quest สงกรานต์ไหม ซึ่งอันนี้เราก็ถามกันเล่นๆเนาะ ก็มีบางส่วนที่ตอบมาก็คือเราบอกว่าใครสนใจเนี่ยก็คือให้พิมพ์1ใช่ไหม ก็มีอยู่ประมาณ5คนนะ หลักๆมีอยู่5คนก็ ที่ให้ความสนใจในเรื่อง quest สงกรานต์เราก็เลยโอเค ในเมื่อมันมี5คนใช่ไหมก็เลย กะว่าจะแจกให้5คนนั้นที่พิมพ์1เนาะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆแล้วกันนะ ไม่ได้แกล้งนะ มันเป็นกิจกรรมเล็กๆที่ไม่ได้บอกให้รู้ว่าจัดกิจกรรมอยู่นะ ก็เราจะให้กับ5คนนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือทำปกติเลย นะครับ ส่วน quest นี้มีความยากง่ายยังไงนะครับ อยู่ตั้งแต่ เดือนนี้จนถึงกรกฎาคมก็คิดเอานะครับนะว่ายากหรือง่าย ก็ไม่ได้ยากนะ เอาตรงแต่แค่ว่าให้โอกาสทำถึงเดือนกรกฎาคมแค่นั้นเองนะครับ ก็ อ๋อโอเคครับ โอเค สวัสดีด้วย ก็ไม่ได้ยากหรอกนะ แต่ก็ ความโหดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้โหดเท่ากับหมัดดาวเหนือนะ แต่ก็คือฉกชิงจะมากกว่า นั่นเองนะครับ ฉกชิงอยู่ที่ 90 นะครับ สามารถฟาร์มมอนได้สบายเลยนะครับ โอเค ก็ ส่วนนี้นะครับ อาวุธที่2คนในเซิร์ฟมีนะครับ ในตอนนี้ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ได้ไปแล้ว2คนนะ ก็ถ้าเกิดใครได้เพิ่มมาก็สามารถคอมเมนต์หรือไม่ก็มาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะติดบอร์ดไว้ให้เนาะว่าใครได้บ้าง ซึ่ง quest นี้อยู่นานอยู่นะ กะว่าจะออกหลังจากที่ถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะมีอันใหม่มาแทนนะครับ โอเคก็ สำหรับ quest สงกรานต์นะครับ เป็นถังน้ำเนาะก็ นั่นแหละ เป็นถังน้ำ ส่วนวิธีการใช้งานก็คือจะให้ในลักษณะแบบว่าให้ยิงนะครับ ให้ยิง เป็นแบบยิงนี่แหละ นะ เป็นแบบยิง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ข้อมูลเลยดีกว่าเพื่อความเร็วเนาะ ส่วน Quest Super VP ทำไปแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ ของ Quest VIP ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรของ Quest VIP นะ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าโหดอยู่แล้วนะจริงๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มดีกว่า นะสำหรับของ Quest Super VP Super VP แล้วก็ VP เนาะ ก็ตอนนี้ก็คือให้หันมาทำ quest นี้ดีกว่านะสงกรานต์เนาะ เป็นไอเทม quest หนึ่งที่ เหมาะกับการฟาร์มนะ เหมาะกับการสู้ไหมก็เหมาะอยู่นะครับ เหมาะมากๆเลยแหละ เพราะว่า มันจะเป็นแนวแบบไม่ได้ตีนะ คือเอาไว้ยิงนะ แล้วก็อย่าไปเอาไปเผลอวางในน้ำเด็ดขาด ถ้าใครไปเผลอวางแบบเป็นน้ำนะ ไม่รับผิดชอบแน่ <laughs> บอกแค่นี้ก่อนนะ โอเค แต่ไม่รู้ว่ามันจะบั๊กได้หรือเปล่านะ แบบว่าพอน้ำมันไม่มีใช่ไหม มันก็แบบเป็นแค่ถังธรรมดา แล้วก็คือแบบ รับสมัครพนักงานใช่ไหมครับ พนักงานอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ สวยแล้วตอนนี้คนเขาอยากให้วอลกิลกันแล้วนะ เอาไงดีวะ อย่าเพิ่งเย่สิ เดี๋ยวใจเย็น ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ติดต่อทีมงานแป๊บนึง ใช่ ตอนนี้แอปปรับจอเล็กอยู่ เพราะว่าแอปกำลัง เขาเรียกว่า ก๊อปข้อมูลมาใส่นะ เพื่อให้มันง่าย เพราะว่าแอดเอาข้อมูลไม่ได้ Word นะ เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อทีมงานก่อน ไม่รู้ว่าเขาจัดตอนไหนกันนะ
โย โยโย
เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว โอเค แป๊บหนึ่ง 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 สวัสดี ไลฟ์สดอยู่ มีคนให้จัดกิววอร์
มีเรื่องด่วน
เรื่องด่วนเหรอ
ด่วนจริง
เอ็งเห็นเขาไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ๆยังไม่ได้เห็น ไปแก้เซิร์ฟอยู่
อ๋อเหรอ
แต่รู้สาเหตุละ
อ๋อโอเค โอเค โอ้โห แป๊บหนึ่ง หายนะมาละ ทำ quest สงกรานต์แป๊บหนึ่ง เป็นไอเทม อื้อหือ ใส่บัฟ
โยก
หืม
มีเรื่องด่วนเลย
ด่วนอีกแล้วด่วนอะไรอีกว่ามา
ด่วนจริงๆอันนี้ด่วนจริง
ว่า
ๆต้องแก้คืนนี้
ก็คือต้อง stop serve ใช่ไหม
ไม่ได้ stop แต่ว่า ต้องประชุมแอดมินก่อน
โอเคงั้นปิดไลฟ์เลยนะ
โอเค
เอางี้ละกันเอาไว้เอาเป็นว่าแค่นี้สำหรับวันนี้นะคือจะไม่มีไลฟ์สดอีกแล้วโอเคไหมแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่าจะมี quest อะไรมานอกจาก ถังน้ำของสงกรานต์ซึ่งวันนี้5คนได้แน่นอนนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แต่เดี๋ยวแอดจะมาบอกอีกทีนึงในสำหรับพรุ่งนี้โอเคนะสามารถไปดู quest สงกรานต์ได้ตรงนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยก่อนจะปิดไลฟ์นี่ตรงนี้นะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นนะตรงนี้ ส่วนจะใช้อะไรก็จะบอกคร่าวๆจะมีถังน้ำที่ต้องใช้ถังน้ำแล้วก็แร่ไปเตรียมแร่มาโอเคไหมเตรียมแร่เสร็จแล้วก็ ชิ้นส่วนของ pigman ที่เป็นทองนี่ต้องใช้เหมือนกันใช้มากด้วย ฉะนั้นไปหามานะครับไปหามาเลยเตรียมไว้เลยน่าจะใช้เยอะพอสมควรแล้วก็น้ำตาแก๊สไปหามา บอกแค่นี้คร่าวๆสวัสดีครับสำหรับเหมียว เหมียวเหมียวแรงเหมียวนี่ชื่อในเกมชื่ออะไรอ่ะได้เล่นเซิร์ฟนี้หรือเปล่า ได้เล่นเซิร์ฟนี้ไหมอ่ะเหมียว ว่า สัญญาณขาดเหรอ อ๋อไม่ได้เล่น ใช่พอดีจะประชุมแอดมินด่วนก็เลยต้องขอปิดไลฟ์ก่อน โอเคโอเคถ้ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับพรุ่งนี้นะครับ โอเค แล้วพบกันแล้วพบกัน